สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านคะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตอนนี้แคนดี้ก็อยู่ที่ปีเตอร์แกรนด์โฮมสเตย์กัลยาณมิตรโฮมสเตย์ศูนย์เรียนรู้นานาชาติกลุ่ม Kalayanamit จังหวัดเลยนะคะ วันนี้แคนดี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปพบกับอาจารย์นะคะ ซึ่งเป็นผู้สอนงานโครเชต์ handmade product นะคะที่บ้านท่าน ซึ่งอยู่ติดกับศูนย์เรียนรู้ของเรานี่เองนะคะ จะแนะนำให้รู้จักสมาชิกของเราทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปที่บ้านอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาจะร่วมบริจาค ข้าวของที่จะเอาไปทำการกุศลในเดือนหน้านะคะ ซึ่งท่านเป็นรองประธานกลุ่ม Kalayanamit ของเราด้วย แล้วเดี๋ยวพบกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง Kalayanamit ทุกท่านคะพบกับ Candy Peter Brand Ambassador กลุ่ม Kalayanamit จังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้ Candy Peter เราก็อยู่ที่บ้านอาจารย์เบญจวรรณนะคะ แสงมณี ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มเราท่านเป็นอาจารย์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เกษียณแล้วก็มาเป็นอาจารย์ประจำกลุ่มของเราสอน การถักงานโครเชต์เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมเยียนอาจารย์เบญจวรรณกันนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
เอาเชิญค่ะเชิญ
นี่ อาจารย์เบญจวรรณ say hello หน่อย
<laughs> โอ้
อาจารย์เป็นอาจารย์เป็นครูสอนถักงานโครเชต์นี่อาจารย์กำลังถักนะคะ
จ้าจ้ากำลังทำ
ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาเรียนงานฝีมือโครเชต์ก็มาได้นะคะ
เออ
บ้านอาจารย์อยู่ติดกับกลุ่ม Kalayanamit จังหวัดเลยสาขาหนึ่งนะคะบ้านนาหนองซอยหก
เนี่ยจ้าจ้า เนี่ย ดู
ตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลย
เต็ม
อันนี้ลายอะไรคะอาจารย์
อันนี้มันลายลายดอกไม้แต่แต่แต่ลายกุหลาบมันมีตั้งแต่นี้เข้ามาให้มันเป็นอย่างนี้ไงเนี่ย
ดอกกุหลาบ ลายกุหลาบ นี่มีมีแบบให้ดูด้วย
นี่แบบแบบมี
นี่สีขาวนะคะ
นี่ อันนี้สีขาว
อาจารย์นั่งถักอย่างนี้ทุกวันเลย
ทุกวันไปอย่างนี้
อาจารย์แม่ก็มา
ว่า ว่า
say hello นี่ เราอยู่บ้านติดกัน
ทำจังแต่ละอย่างก็แล้วก็มาทำริมตัว
อ๋อ
ทำริมริมนี่ออกริมแล้วก็มันก็มี
อ๋อมีถักริมขอบตรงนี้ด้วยเหรอคะ
มีสิมี
แล้วก็ชายมันที่เป็นปอยๆผืนหนึ่งใช้เวลากี่วันคะอาจารย์
เออเออนะเอาไปไปปล่อยเดี๋ยวจะเอามาให้ดู เอ้าถ้าถ้าถ้ามันอยู่มีมีสุกนิ้วก็สองสามวันแต่นะก็เลยไปได้ได้ทีละสองสามแถว
สองสามวันต่อผืน อ๋อ สองสามวันเสร็จผืนหนึ่งนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย <laughs> ขั้นเทพเลยนะ เพราะว่ามันเล็กมาก คุณผู้ชมดูสิคะ เนี่ยเออเป็นงานละเอียดงานฝีมือเนี่ย
ละเอียดเป็นงานละเอียด
ถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้นะคะ ศึกษางานหัตถกรรมโครเชต์นะคะ โครเชต์ handmade งานถัก ก็มาได้นะคะ ที่กลุ่ม Kalayanamit สาขาหนึ่ง
นี่ไม่ใช่อยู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 ่น้อยๆเลยนะเนี่ย
กลุ่ม Kalayanamit สาขาสอง
กำลังทำ
นี่อาจารย์ถักไว้เพียบเลยนะคะ มีหลายลายด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็เออ ลายลายลาย ให้หัวหน้าดูก่อน
วันก่อนมาหาไม่มีใครอยู่ร้องเรียกไม่มีใครอยู่เลย วันที่น้ำประปาไม่ไหลอ่ะ
นี่อันหนึ่งโอ้ อันนี้อันนี้ลายหนึ่งอืม อันนี้
อันนี้ก็สวย
ลายหนึ่ง
โอ้โหลายกุหลาบ
ลายอย่างนี้เลย อ่าอันนี้อันนี้อีกไง
อันนั้นเหมาะเหมาะเหมาะกับหลวงพ่อเลยนั่นนะสีเหลืองๆนะ
เนี่ยใช่ใช่เออนั่นน่ะหลวงพ่อ
เหมาะไปไปถวายหลวงพ่อนะ
อันอันนี้อันนี้อันนึงอันนี้เป็นชอยนะก็พี่นะบอกให้ทำมาจากว่าจะทำยังไง
ใส่ไปวัดก็ได้ ห่มตามวันก็ได้นะวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันนี้วันจันทร์สีชมพู
อันนี้ก็สีชมพ
<laughs> แซวูอาจารย์แม่อาจารย์แม่วันจันทร์ใส่สีชมพู
นี่ก็อีกอันนึงอันนี้ก็เป็นยอยแล้วพี่ บอกให้ทำจากไม่จากจะทำยังไงไอ้ยอยแย่เนี่ย อันนี้ก็อีกอันหนึ่งแต่ ดูสิ
นี่อาจารย์ถักคนเดียวเลยเหรอคะ
ถักคนเดียว
สวยมากเลยนะคะสีชมพูก็มี
อันนี้สีฟ้า
นี่ออเดอร์ได้นะคะคุณผู้ชมคะ เราจำหน่ายผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะรวมรวมค่าฝีมือรวมค่า
ทุกอย่าง
ด้ายเข็มแล้วนะคะนี่ถูกมาก
ถูก
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้ขายในเมืองไทยนะคะถ้าส่งไปต่างประเทศก็ สองพันห้าร้อย บาท
ถูกต้องอืม
ก็สามารถติดต่อได้นะคะที่ ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เจ็ดหนึ่งสี่สามเก้า
กำลังอันนี้กำลังได้ อันนี้อันนี้อันนี้ลายลายอันนี้เออ
Facebook ก็ศูนย์เรียนรู้นานาชาติกลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดเลยนะคะ
ทำ
Ladies and gentlemen, this is crochet handmade product by the International Learning Center of Kalayanamit Group at Loei, Thailand.
ว่า ว่าสารอีก
I would like to introduce you, show you about the crochet handmade product.
สวย
This is rose.
อันนั้นอีกลายหนึ่งนะพี่
We have a lot of color like pink,
อันนี้อันนี้เหมือนลายนั้นนะ แต่
white,
ว่าที่หาอันไอ้อีกแบบหนึ่งนะมาเป็นลายนะก็บ่ได้แค่นั้นริมนะแต่เอานี้แบบนี้ก่อน
blue, yellow.
อันนี้ก็สวย
We can teach you how to do handmade product here
สวยสวยอยู่ นะ
อันนี้ก็สวย
in our center.
นะ
สวยทุกลาย
เออนั่นนี้อันนี้ลายหนึ่งของ พี่
This is the governor อาจารย์สุวิมลกัลยา and the brand ambassador อาจารย์นาคราชเจริญพานิช and the professor to teach handmade products อาจารย์เบญจวรรณแสงมณี
จ้ะ นี่สีนี่สวยนะ
This is so beautiful.
พาดบนไหล่หน่อย
If you
นี่
are Uh, if you interesting for learning, you can come here to Loei province, northeast of Thailand.
อันนี้ได้สาม
And if you wanna buy it, you can contact me by my Facebook, Natasha K M,
แล้วแล้วตัวนี้ออกมานั้นซัก
Princess Natasha K M Mendoza,
ซักก็นั่นนะ
or the inter my page is
สีชม ไม่ใช่ สีนี่แหละ
the International
จำจำได้ไหม
of Kalayanamit Group at Loei, Thailand.
เป็น ของของอันนี้ของอะไร
ต้องต้องลายนี้
เออของอะไร
We have homestay for the people come to visit us and stay with us, just only two hundred baht per night, and whole house one thousand baht per night. You can contact us by number telephone mobile number plus six six
นี่อันนี้อันนี้เราเรามัดไว้เลย
eight eight zero three seven one four three nine. Contact me. My name is Candy, brand ambassador of the Kalayanamit Group at Loei, Thailand.
อันนี้ก็อีกลายหนึ่ง ของของลายตัวนี้นะอันนี้ แต่แต่คนละคนละเค้กกัน <laughs> อันนี้อยู่ที่ อันนี้ต่อ
Right now I'm here in my neighbor house.
หมดหมดนี้ค่ะยกให้แค่เอาของเด็กนะ อย่างนี้
แล้วพบกันกับกลุ่ม Kalayanamit จังหวัดเลยนะคะ
เนี่ยที
บ๊ายบาย
โอ้สาธุสาธุก็ยังดีได้ทำบ้าง รวยเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง Kalayanamit ทุกท่านค่ะ ตอนนี้แคนดี้ก็อยู่ที่บ้านกกม่วงชีนะคะ อยู่กับอยู่ที่บ้านท่านรองประธานกลุ่ม Kalayanamit คนสวยของเราทายซิใครเอ่ยจำกันได้ไหม คุณ อาจารย์แม่สุสุ Arunothai นี่นะคะ ท่านประธาน ท่านรองประธานกลุ่มนะคะ Kalayanamit กับท่านอาจารย์แม่ ท่านรองประธานท่านบริจาคเสื้อผ้า
สี่สิบเอ็ดตัว
สี่สิบเอ็ด ตัวเพื่อที่จะเอาไป ร่วมทำบุญนะคะ เอาไปบริจาคที่บ้านโรงเรียนบ้านชมน้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ปากชม
บ้านเชียงกลมบ้านเชียงกลม
เอ่อบ้านเชียงกลมปากชมนะคะ อ่ะยายเชิญชวน
สวัสดีค่ะ สมาชิกกลุ่ม Kalayanamit นะคะ วันนี้ประธานกลุ่ม Kalayanamit สุวิมลกัลยากับอาจารย์ Arunothai ชมมณีกำลังพับเสื้อผ้าจะไปทำบุญให้ ผู้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะ ถ้าใครมีเสื้อผ้าอยากจะบริจาคก็เชิญร่วมบริจาคได้ที่ร้านดอกไม้ข้างศาลหลักเมืองเจ้าพ่อกุดป่องนะคะ โชคดีมีสุขค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ แล้วก็การบริจาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้หรือเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนาะข้าวสารอาหารแห้งอะไรพวกนี้ของเล่นก็ได้นะคะ รวมถึงหนังสือเรียนนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะหนังสือเรียนหนังสืออ่านเล่นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาร่วมบริจาคทำบุญกับเราก็ยินดีนะคะ ที่กลุ่ม Kalayanamit นะคะ จังหวัดเลยสาขาหนึ่งก็อยู่ที่บ้านนาหนองซอยหกนะคะ แล้วก็สาขาสองก็อยู่ที่ข้างศาลหลักเมืองเจ้าพ่อกุดป่องนะคะ กลุ่ม Kalayanamit จังหวัดเลย ซึ่งถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการจะบริจาคก็ส่งมาส่งรถส่งใส่รถมาบขสมาก็ได้เดี๋ยวเราจะไปรับที่บขสแต่ถ้าอยากจะสนับสนุนเป็นปัจจัยนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อสติกเกอร์นะคะ อุดหนุนสติกเกอร์ของกลุ่ม Kalayanamit ของเรานะคะ สติกเกอร์ ต้านภัยยาเสพติดรวมถึงสติกเกอร์สิบสองราศีนะคะ ซึ่ง create ขึ้นโดยน้องปีเตอร์คนนี้นะคะ brand ambassador กลุ่ม Kalayanamit ของเราเป็นคนวาดนะคะ ซึ่งเขาวาดจาก iPad ก็อาศัยการฝึกฝนมานานนับสิบปีนะคะ ก็สนับสนุนปัจจัยเราโดยการอุดหนุนสติกเกอร์ก็ได้นะคะ ในราคาแผ่นเล็ก ยี่สิบห้า บาท แผ่นใหญ่ หนึ่งร้อย บาท ไปหาดูได้ใน Facebook ของเรานะคะ Queen Star England นะคะ รวมถึงนาตาชา เค เอ็ม Mendoza นะคะ หรือไปดูเพจของเราก็ได้นะคะ เพจของเราก็ศูนย์เรียนรู้นานาชาติกลุ่ม Kalayanamit จังหวัดเลย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ The International of Kalayanamit Group at Loei Thailand นะคะ ถ้าจะติดต่อทางไลน์นะคะ ก็ ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เก้า Queen Star England นะคะ ก็ขอความสนับสนุนอนุเคราะห์จากเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ บ๊ายบาย
น่าจะไอทำวิดีโอคอลไปหาที่
น้ำพริกปลาทู
ฮัลโหลสุดหล่อคริสโตเฟอร์ แฟนคลับคริสโตเฟอร์คิดถึงอ่ะคุณยายบอกสิ บอกเขามากินหมกปลาสิ
มากินหมกปลาคุณยายนะคะ
เออคุณยาย คุณยายสมหวังรออยู่เนี่ย
ได้ยินไหมคะ
คุณยายคิดถึงคริสโตเฟอร์นะแฟนคลับคุณน่ะ
น้ำพริกปลาทูรุ่นใหม่นะ
เออ เดี๋ยวส่งไปให้